สวัสดีครับ วันนี้เรามา ทดสอบแสง Ekoras R3 นะครับ 2,000 ลูเมน แสง 6,500K นะครับ อันนี้โหมดที่1นะครับ มาเล่นแสงกันอันที่2นะครับ เป็นไฟฉายเดิมๆครับ ใส่โคม TIR ครับ เป็นโคมรวงผึ้ง นี่โหมดที่ไหนแล้วอันนี้โหมดที่3แล้วมั้ง นี่โหมดที่4ครับ โหมดที่4นะครับ เป็นไฟฉายเดิมๆครับ โหมดที่4นี่ก็จะร้อนช้าหน่อยได้ประมาณ น่าจะ 3-4 นาทีครับ ลองดูแสงกันนะครับ อันนี้เล่นได้นานอยู่ ลองใหม่นะครับ อันนี้โหมด1โหมด2ครับโหมด2โหมดนี้ใช้งาน โหมดใช้งาน นะครับ โหมดสุดแล้ว เพื่อเป็นแนวทาง สำหรับคนเล่นไฟฉายนะครับ แสงเกียร์ดีมากเลย ใส่โคม TIR โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ